ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาเจอเกม Clash of Clans นะครับ วันนี้ผมจะมาประกาศรับคนเข้าแคนนะครับ ก็เอาบ้านอะไรก็ได้ เวลอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำกัด นี่คือบ้านเวล 7 ที่ผมเลิกเล่นนานแล้วล่ะ ก็รับคนเข้าแคน ขอทหารได้นะครับ ก็แคนก็เพิ่งสร้าง มันไม่มีคนเข้า ผมก็เลยต้องประกาศรับคนเข้าแคน ก็นี่แหละ แคน มาช่วยกันวอด้วยนะครับ ผมก็เนี่ย อะไรวะ วอแล้วนะ ผมตีวอไป 27 ดาวเอง ไม่ค่อยได้วอ ก็ภารกิจยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ที่ยังไม่ได้ทำ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ ก็ขอฝากแคนนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ